สวัสดีครับ พอมีแฮงวันนี้นะครับ ก็
มื้อเที่ยง
<laughs> กินมื้อเที่ยงกันกินข้าวเที่ยงกันนะครับ เมนูวันนี้ที่จะนำเสนอคือ ขาหมูพะโล้นี่นะครับคุณภรรยาจัดให้นะครับ ก็จัดมาสวยงามเลยนะครับ มีหน้าที่กินอย่างเดียว <laughs> มีหน้าที่กินนะครับ ก็สวยนะครับ วันนี้ก็นี่นะครับ ขาหมูชิ้นโตๆเนี่ยโตเท่าท้องหัวเลยเท่าหัวเท่าหน้าแล้ว ข้าวนะครับ มีไข่2ใบ มีผักอะไรนะคะน้าใช่ไหมคะน้าเนาะคะน้าแล้วก็ตัวนี้อะไร
คะน้า ผักดองอ่ะ
ผักดองเนาะ
แต่ว่าหนูต้ม
แล้วก็กระเทียมพริกนะครับ วันนี้ แซ่บๆในกันครับ พี่น้องแซ่บๆในกันเลยครับเด้อ นี่น้ำจิ้มนะครับ แล้วก็มีน้ำพะโล้เอาไว้ราดเพื่อให้มันไม่แห้งเกินไปอ่ะโอเค
น้ำราด
เริ่มกันเลยครับ นานหิวแล้ว นะ ข้าวเช้ายังไม่ <laughs> เที่ยงไม่แล้วโอเคลุยเลยครับ เริ่มจากอะไรก่อนนะวันนี้น้ำลองก่อน เดี๋ยวชิม ไข่ก่อนเลยครับ ไข่พะโล้สวยๆ อร่อย ขอบคุณ ที่เข้ามารับชมนะครับ ขอเป็นกำลังใจให้กันนะครับกินข้าวเที่ยงกันครับวันนี้ ก็ช่วงนี้เนี่ยก็หมูแพงสงสัยจะได้กินเป็นมื้อสุดท้ายแล้ว
ไม่แต่ขาหมูมันถูกกว่าเนื้ออยู่
ก็นะครับ ลุยเลยครับกระเทียมกับขาหมูเน้นๆ ภรรยาเตรียมให้อย่างดีเลยเนาะคุณบุ๊กเตรียมให้อย่างดีเลย เอาคั่วออกมาให้หมดเลยนะเรียบร้อย มาลองดู ตัว นี่ครับ ขาหมูฉ่ำๆกัน ใส่เข้าไป น้ำจิ้มนิดนึงนะครับ ตามด้วยผักดองนิดนึง มาทดสอบ คะน้ากันบ้างว่า จะเด็ดขนาดไหนนะครับโอเค นะครับ รู้เลยว่า
ยังกรอบ
ลวกอย่างดีนะครับ ทักทายกันได้นะครับ คนที่เข้ามารับชมนะครับ มองไม่เห็นว่าใครนะครับก็
ใส่อะ
ทักทายกันมาได้ว่ากินข้าวเที่ยงหรือยังแล้วก็กินข้าวเที่ยงอะไรนะครับ
ข้าวหมู ดูขาหมูดิมันเปื่อยไหม
เปื่อย ขาหมูนะครับนี่ สุดยอดเปื่อยนะเดี๋ยว ก็ไม่ค่อยอยากกินเยอะเท่าไหร่ครับ เหมือนเดิมกลัวอิ่ม
ไปคาดกัน
อืม
เนื้อ เอามาเนี่ย
ไม่ต้องกระดูกป่ะ
เอ้ย
ขาหมูเบิ้ลไข่ไปเลยนะครับนี่
ใส่กินแต่ไข่ใช่ไหม
ขาหมูด้วย แล้วก็ไข่ด้วยนะครับ
ใส่ไม่กินเนื้อใช่ไหมคะ
เบิ้ลเลยครับ แซ่บหลายพี่น้องแซ่บหลาย น่าอร่อยตรงที่เมียทำให้กินเนี่ยนะ เมียทำอะไรให้กินก็อร่อย
ดีเขาเรียกว่าอยู่เป็นอยู่เป็น
ต้องพูดเอาใจไว้เนี่ย ไม่งั้น เดี๋ยวจะไม่ได้กินของอร่อยนะ แซ่บมาก คะน้าก็เด็ด
ไปใส่คะ
เด็ดมากสิ เริ่มไม่รู้แล้วว่ามันคืออะไรนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับ
ตักมันดิ
ย้อนหลัง รีรันไปดูใหม่ได้นะครับแล้วก็จะทำเป็นไฮไลท์ ให้ได้ติดตามชมนะ ฝากเป็นกำลังใจให้กับ เพจพอมีแฮงด้วยนะครับเพจเล็กๆที่
ใส่
อาจจะไม่ได้มีความรู้สอดแทรกมากนักแต่ว่าเน้นที่ <coughs> อยู่เป็นเพื่อนกัน <coughs> อยู่แบบเรียวๆจริงๆแล้วมีความสุข ทั้งการกิน ออกกำลังกาย บันเทิง ทุกอย่างนะครับที่เป็นความสุขครับ จัดไปครับ
ใส่ลูก
พอแล้ว
ใส่กินหมดแล้วค่ะ ใส่กินหมดของพ่อแล้วค่ะ
เก่งจังเลย
อ่ะกินน้ำไปลูก
แพ้ลูกแล้วครับเนี่ย
นั่งดีๆนั่งหันหน้าไป
อื้อหือ แซ่บหลายแซ่บหลาย ครับก็ ดีใจนะครับที่มีเพื่อนนะครับมากดนะครับ อาจจะไม่ได้เยอะนะครับแต่ว่า
โอ้อย่าเล่น
ก็ขอบคุณนะทุกคนที่กดนะครับ แล้วคนที่ผ่านไปผ่านมานะครับหากเห็นก็ ขอบคุณนะครับที่กำลังจะกดนะครับเป็นกำลังใจให้กันนะครับก็วันนี้ จะบอกว่า challenge ก็ไม่ได้เพราะว่าก็กิน เพราะว่าคุณภรรยาทำให้กินนะครับวันนี้อร่อยมากเลยก็คือข้าวขาหมูพะโล้นะครับใครอยากไปกินก็จัดเลยครับ นะก็ตุ๋นขาหมูนะครับ ทำพะโล้ขาหมูเนาะ
ชั่วโมงนะตุน
ประมาณชั่วโมง เนื้อนิ่มอร่อยนะครับก็ตามสภาพครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่ ในไลฟ์หน้านะครับก็ จะเป็นกิจกรรมอะไร ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าจะเป็นอะไรเพราะว่าเราจะไม่ได้เตรียมวางแผนอะไรกันก่อนเลยก็คือถ้า
ใช้ชีวิตยังไงก็อย่างนั้นเลย
ใช้ชีวิตยังไงก็อย่างนั้น เมื่อวานว่าจะไลฟ์หาเห็ดนะครับลองไปแล้ว มันไม่มีสักดอกเลยถ้ามีนะไปไลฟ์หาเห็ดอีกเมื่อวานนะครับไปเดินหาเห็ดโคนนะครับใน
<laughs> ไม่มี
ป่านะครับ โอเคนะครับก็ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามารับชมกันแล้วก็เป็นกำลังใจให้กันนะครับแล้วก็ขอบคุณที่กดไลค์นะครับเพจพอมีแฮงเพจเล็กเพจนี้เพจของการใช้ชีวิตแบบธรรมดาธรรมดานะครับของคนธรรมดานะครับไม่ได้เลิศหรูอะไรมากนะครับก็คือใช้ชีวิตทั่วไปนะครับแล้วก็อยู่อย่างมีความสุขกับครอบครัวแค่นั้นเองนะครับอยากให้ทุกคนนะครับ สุขภาพแข็งแรงนะครับ ช่วงสถานการณ์โควิดแบบนี้ก็ขอให้ หมั่นล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์สวมแมสเวลาออกไปตามที่สาธารณะข้างนอก เว้นระยะห่างทางสังคมครับแล้วก็ ตรวจวัดอุณหภูมิด้วยนะก็ขอบคุณนะครับที่อยู่เป็นเพื่อนกันสำหรับวันนี้ต้องลาไปแล้วนะครับหากผิดพลาดประการใดนะครับก็คงไม่ผิดอะไรเพราะว่าผมกินข้าวเฉย <laughs> ก็โอเค
ไม่สุภาพอะไร
ก็ ไม่สุภาพหรืออะไรก็ตามนะครับก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับก็สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย